วันนี้มีมือถือที่ผมเปิดกล่องถึงกับร้องว้าวมาให้ดูครับทุกคน คุณจำมือถือรุ่นนี้กันได้ไหมครับเนี่ย นี่คือ Samsung Galaxy เอส หก Edge แล้วก็เป็นสีที่หายากด้วยครับ อย่างสี Green Emerald ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเป็นเอกสิทธิ์ของ เอ ไอ เอส เท่านั้นด้วยครับสีนี้ แล้วสภาพที่ได้มาทั้งสองเครื่อง โอ้โห ผมแทบไม่อยากตัดคลิป jump cut เลยครับ อยากให้ดูกันยาวๆเลยด้วยซ้ำหลังจากโพสต์ตามหาในเพจมา สอง โพสต์นะครับ ในที่สุดก็มีชาวไร่ขิงนะครับ ยอมปล่อยให้ผมเอามาโชว์ให้ทุกคนดูแบบนี้ เครื่องที่ได้มาตอนแรกมีไม่ติดหนึ่งเครื่องนะครับ ส่วนอีกเครื่องนึง เดี๋ยวคุณดูแล้วกัน มาดูตรงแกนตัวเครื่องกันก่อนครับนี่สภาพเป็นไงแจ่มๆเลยครับทุกคน แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องที่ติดนะครับทุกคนโหจอมันอาจจะสั่นไปหน่อยนะครับ ผมตั้ง frame rate กับ speed shutter พลาดไปนิดหน่อย แต่ของจริงจอมันขาวสวยมากเลยนะ เป็นจอที่ยังไม่มีความ burn ไม่มีเส้น ไม่มีรอยแตก ไม่มีความเหลือง และก็ไม่มีตังเหลือด้วยครับ หลังจาก F เครื่องนี้มา ในส่วนของกล้องนั้นก็ยังถ่ายออกมาใช้ได้อยู่แหละ ด้วยดีไซน์สไตล์กล้องตัวเดียวนะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้กล้อง สี่ ห้า หก ตัวเนาะ อ่ะผมก็เอามาขิงกันแค่นี้แล้วครับทุกคน ใครเคยใช้หรือมีอยู่และอยากขายทักแอดมานะครับ